Benjamin Franklin เคยพูดเอาไว้ว่า Energy and persistence conquer all things. พลังและความยืนหยัดจะชนะทุกสิ่งได้ ผมนึกถึงตอนที่อยู่ ม.6 ที่อเมริกา แล้วก็จะเข้ามหาลัย นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี แต่ว่าคิดถึงประเทศไทยเหลือเกิน หลังจากที่อยู่ที่นั่นมา 5 ปีแล้ว ก็เลยอยากจะเข้ามหาลัยที่หนึ่ง แม่ก็เลย เอ้ย เข้าจุฬาไหม แล้วก็บอกโอ้จุฬาเลยเหรอ ไม่ได้แบบ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่เขาบอกอ่ะ อยากจะเข้าเนี่ย มีข้อสอบหนึ่งที่เราสามารถทำข้อสอบได้ตอนอยู่อเมริกา คุณต้องได้คะแนนเลขคณิตศาสตร์เนี่ยขั้นต่ำเท่านี้ ภาษาอังกฤษเท่านี้ ภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้แล้วก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรนะ แต่คิดว่าพอไปได้ แต่ไอตัวคณิตศาสตร์เนี่ยแหละครับ ที่คะแนนมันสูงเหลือเกิน ตอนนั้นเขายังให้ใช้ข้อสอบ ACT อยู่เลยอะแล้วเขาบอกว่าต้องได้ขั้นต่ำ 25 ผมก็เลยทำข้อสอบเล่นๆดู ได้เท่าไหร่ครับ ได้ประมาณ 19 เองมั้ง แต่ผมต้องทำให้ได้ 25 ทีนี้ทำยังไงก็เครียดเลย โชคดีที่มีเพื่อนคนหนึ่งคนอเมริกันก็บอกว่า เฮ้ย you เอาหนังสือติวของ I ไปดิ มันก็เป็นหนังสือโจทย์นั่นแหละ แล้วไปฝึกทำฝึกทำ พอเราทำไปแล้วทำข้อสอบทำไปแล้วก็ทำข้อสอบซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วสิฝึกไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเราได้ถึงวันสอบแล้ว แล้วสอบแค่ครั้งเดียวเลยนะ วัดดวงมากเลย ได้คะแนนเท่าไหร่ไหมครับ 25 ผ่านคณิตศาสตร์ คะแนนภาษาอังกฤษก็ผ่านเหมือนกัน แต่ลองคิดดูสิครับว่ากว่าผมจะมาถึงจุดนั้นได้อะที่โรงเรียนผมก็ต้องทำการบ้านอยู่แล้ว กลับมาทำการบ้านนะไม่ใช่จริง ๆ แล้วหลังจากเลิกเรียน ผมเป็นนักกีฬาไง แข่งไปซ้อมไปเสร็จอะไรเรียบร้อย กลับมาที่บ้านทำการบ้านก่อน แล้วก็ตามด้วยการติวของตัวเองเลยเป็นอย่างเงี้ยทุกคืนเป็นเวลาไม่รู้กี่เดือน แต่สุดท้ายมันก็ทำได้ เห็นไหมว่าผมต้องใช้พลังแค่ไหนอ่ะ ผมต้องใช้ความยืนหยัดความทุ่มเทแค่ไหน และผมก็ได้เข้าไปเรียนที่จุฬา So พูดตามครับ Energy and persistence conquer all things. Energy แปลว่าพลังงานนะครับ ออกเสียงครับ energy persistence นะการยืนหยัดนะครับ conquer การชนะหรือครอบครองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยผมมีคำถามให้กับทุกคน What do you need to be persistent with? พูดตามครับ What do you need to be persistent with? คุณจะต้องยืนหยัดกับอะไรบางอย่างครับ ณ ตอนนี้ ณ จุดนี้ของคุณนะFor me now, I need to be persistent with producing useful videos. นะพูดตามครับ I need to be persistent with Producing useful videos. What about you? What do you need to be persistent with? ต้องยืนหยัดกับอะไร ให้เขียนว่า I need to be persistent with จุดๆๆนั่นคือ verb ing แล้วใส่คำตอบมาในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ เทรนเนอร์จะเป็นคนเช็คการเขียนของทุกคน และที่สำคัญ ฝึกพูดเยอะๆนะครับ Yeah แล้วพบกันกับภาษาอังกฤษจริตผู้นำกับ Trainer Ben ในตอน 7 โมงเช้าทุกวันครับ ไปทำงานกัน